แค่รอดก็บุญมากแล้ว ผู้ป่วยชายอายุ 70 ปี ปกติตื่นเช้าวันนี้ตื่นสายน้องเลยขึ้นไปปลุก พบว่าลุกจากที่นอนไม่ได้ แขนขาข้างซ้ายไม่ขยับ CT สแกนพบว่าสมองข้างขวาตายไปครึ่งหัว เกิดจากเส้นเลือดแดงใหญ่ที่คอตันและตันไปถึงในหัว หลังผ่าตัดรักษาขยายกะโหลก เพื่อให้เขารอดชีวิต พอพ้นโคม่าเอาท่อช่วยหายใจออก คนไข้พูดได้เริ่มทำกายภาพบำบัดก็ได้ถามหมอว่า แขนขาซีกซ้ายที่อ่อนนั้น เขาจะหายไหม น้องสาวของคนไข้ก็ตอบแทนหมอว่า แค่เธอรอดก็บุญมากแล้ว เพราะโคม่าไป2 สัปดาห์ จากที่สมองตายและมันบวม น้องของคนไข้ก็เล่าให้ฟังต่อว่าพี่ชายเป็นคนขยัน หวังว่าวันหนึ่งทำงานมีเงินแล้วจะสบาย และเป็นคนที่ดื้อมาก น้องเตือนก็ไม่เชื่อ เป็นทั้งเบาหวาน เป็นทั้งความดัน เป็นทั้งไขมัน ไม่ใส่ใจ อัมพาตจะเป็นในคน2ประเภทครับ ประเภทแรกก็คือไม่รู้ว่าเบาหวานความดันและไขมันทำให้เป็นอัมพาตจากเส้นเลือดที่เสื่อมและเสียสภาพ ประเภทที่2ที่เป็นก็คือคนที่ประมาท รู้ทั้งรู้ว่าความดันถ้าไม่คุมเส้นเลือดก็แตก เส้นเลือดก็ตัน เบาหวานถ้าไม่คุมเส้นเลือดก็เสียสภาพ แตกง่ายและตันง่าย ประมาทไม่คุมไขมัน ไขมันสูงโดยเฉพาะ LDL ทำให้เส้นเลือดมีการอักเสบ ผนังเส้นเลือดหนาตัว เส้นเลือดก็ตีบตันง่าย ผนังเส้นเลือดเกิดการอักเสบ หลอดเลือดขาดความแข็งแรง ทนแรงดันไม่ได้ก็แตกง่าย คุณโชคดีครับที่ได้ฟังคลิปนี้ เพราะหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้เสร็จ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความรู้ในการป้องกันอัมพาต อันที่2คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ประมาท เพราะคนที่ประมาทอัมพาตรอคุณอยู่ การป้องกันอัมพาตง่ายนิดเดียวครับ อันที่1คุมปัจจัยเสี่ยงเบาหวานความดันและไขมัน หัวใจเต้นผิดจังหวะ อ้วน สูบบุหรี่จัด และความเครียดคุมมันให้ดีครับ อันที่2คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายทำให้เส้นเลือดมีความยืดหยุ่นดี หลอดเลือดแข็งแรง ไม่แตกง่าย และไม่ตันง่าย ทุกคนต้องหาเงิน และหวังว่ามีเงินแล้วจะมีความสุข แต่สุดท้ายอย่าลืมดูแลสุขภาพของท่านนะครับ เพราะจะเหมือนเศรษฐีในรายนี้ จะเสียเงินเท่าไหร่ก็ยอมเสีย ถ้าเอาแขนขาที่เป็นอัมพาตกลับคืนมาได้ แต่ปัญหาคือมันไม่กลับคืนมาได้ทั้งหมดครับ เพราะสมองที่ตายแล้วนั้น ตายแล้วตายเลย มันฟื้นไม่ได้ครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือการป้องกัน การป้องกันคือคุมปัจจัยเสี่ยงและออกกำลังกายครับ ขอให้เคสนี้เป็นอุทาหรณ์ เพราะหลังจากคุณฟังคลิปนี้เสร็จคุณรู้แล้วครับว่าอัมพาตป้องกันยังไง และคุณจะไม่ประมาทกับอัมพาตเพราะตระหนัก เพราะคนสองประเภทนี้เท่านั้นที่จะกลายเป็นอัมพาตคือไม่รู้กับประมาท ขอให้ทุกคนสุขภาพดี สวัสดีครับ